สวัสดีจ้า แกะกระเทียมก่อนเด้อจ้า เตรียมเครื่องมันสิดองปูนาจ้า ตำเครื่องไว้ดองปูนาก่อนจ้า แกะกระเทียมกีบก่อนเด้อจ้า ล้างปูนาก่อนนะจ้า ปูนาสิดอง แม่พ่อนก็ล้างน้ำมักนาวละจ้า มาเบิงมาเบิงไอ้น้องมาเบิงน้ำกันลูกหลานมาเบิงเด้อจ้า นี่แหละวิธีล้างปูนานะ น้ำมักนาวกับมักนาวในสวนนี่ล่ะจ้า ล้างตะไคร่น้ำค่ะ ตะไคร่น้ำตรงนี้มันนี่แหละนี่เด้อ ตรงเพิ่นหายใจนี่แหละนี่ น้ำมะนาวแล้วมาถูจ้ะ ขนาดถูมือเฮายังขาวเนาะ ล้างให้มันสะอาดให้ขี้โคลนขี้ดินออกจ้า
แบบนี้คือค่ะ
จ้ามาเบิ่งเด้อง่ายๆดองดองปูนา นี่จ้ะ แล้วแล้วจ้า
เอาดังๆเลยบ่
แล้วแล้วเด้อจ้าแม่พ่อนสิ สั่งกิโลสักก่อนละสิใส่โลจ้ะ โลมันได้เท่าได สามขีด พ่อนสิใส่โลก็เด้อจ้า
ที่ปูจะทางซิ่งรถ
แม่พรเอาตัวใหญ่ไว้ก่อนเลยจ้า เลยจ้ะ มาเบิ่งน้ำกัน มันสะเด็ดน้ำเลยเด้อจ้า พอดีโลหนึ่งจ้ะ มีโล โลพอดีจ้ะ เด้อจ้ะ อันนี้น้ำกระเทียมดองค่ะ
ครึ่งขวด
อันนี้น้ำปลาเด้อค่ะ ดองง่ายๆจ้า ปูนา บัดนี้เราดองแล้วแล้ว เราก็ปิดฝาได้จ้ะ เดี๋ยวเพิ่นหักท่วมเองดอก อันนี้มันอยากอยู่ใส่กับยามันจ้ะอยู่ทั้งเทิงทั้งหนามันนี่แหละ อันนี้แปลว่าเซตแล้วเด้อจ้ะ อันนี้มาปรุงใส่ขวดนี่เด้อค่ะ น้ำปลาด้วยจ้า นี่จ้ะ ดองง่ายๆจ้ะ เลยจ้า ใส่สองอย่างเท่านี้เลยจ้า ดองเป็นตัวด้วยจ้า บ่ต้องแกะกระดองมันออกรอบนี้นะเพราะว่าแม่ค้าลูกค้าเพิ่นสิเอาไปใส่ส้มตำและกระดองมันเขาแกะออกแล้วก็ตีแป้งตีไข่ใส่ใบแมงลักแล้วก็ย่างไฟจ้ะ ใส่ไข่ไข่ไก่เท่านี้แหละ แล้วก็ไปย่างไฟจ้านี่แล้วคือกันเลยจ้าได้สองโหลแม่พ่อนนะ อย่าลืมนะคะ ติดตามส้มแม่พรนะคะได้เบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แม่พรนะจ้ะ ขอบคุณค่ะ